สวัสดีครับวันนี้นะครับนัดจะพาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับรีวิวรอบคันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Hilux Revo นะครับรุ่น Double Cab นะครับตัวนี้4ประตูเกียร์ออโต้นะครับ 2.4 มิตรนะครับ รถปี 2021 แท้นะครับมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับสภาพด้านนอกนะครับใหม่มากนะครับไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ เจ้าของมือเดียวนะครับเลขไมล์ 23,000 กิโลเมตรนะครับ warranty ศูนย์นะครับเหลือเน้นๆนะครับ3ปีแสนกิโลนะครับถึงปี 2024 นะครับอันนี้เดี๋ยวนะจะพาชมนะครับรอบๆคันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูออปชันด้านในนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ สภาพใหม่มากนะครับ รถมือ2สภาพป้ายแดงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้นะครับออกห้างมาถึงนะครับ 922,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ 829,000 บาทนะครับ รถยังไม่ถึงปีนะครับประหยัดไปเกือบแสนแล้วนะครับสำหรับ Toyota Revo Hilux Revo คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชันด้านนอกนะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 มิตรเกียร์ออโต้นะครับปี 2021 คันนี้นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้เป็นรถสีดำนะครับโรงงานนะครับตัวสูงนะครับ Prerunner นะครับ ขอบกระจังหน้านะครับสีเทานะครับ กระจังหน้าด้านในสีดำนะครับพร้อมช่องระบายอากาศนะครับ โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับแบบ LED นะครับ Daytime Running Light นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล้อนะครับ ล้อแม็กนะครับ สี two-tone นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ รัดด้วยยางนะครับ ดันลอปนะครับ ปี 21 นะครับ ยางเดิมติดรถเลยนะครับ สเปคยางนะครับ 265 60 18 นะครับ ดอกยางนะครับ เหลือเน้นๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ประตูนะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับ Hilux แบบโครเมียมนะครับ คอกระจกมองข้างนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แบบ LED นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ ด้านข้างนะครับ ตกแต่งด้วยบันไดนะครับ สีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มือเปิดนะครับ ด้านนอกนะครับ แบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมนะครับ ตัวกันรอยนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ Toyota นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ระบบเบรกนะครับ จะเป็นดัมเบรกนะครับ สภาพแม็กนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ใหม่มากนะครับวันนี้ ด้านข้างกระบะนะครับ มาพร้อมนะครับ สติกเกอร์ Prerunner นะครับ รุ่นยกสูงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับ กันชนหลังนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบ LED นะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ แบบ LED นะครับ มือเปิดนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ ชุดมือเปิดแบบโครเมียมนะครับ โลโก้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยแม็กไลเนอร์นะครับ ตรงรุ่นนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ คันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ สำหรับ Toyota Revo นะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับ รอบๆคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพสีนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ด้านนอกนะครับ สีดำดุๆนะครับ ล้อแม็กสี two-tone นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับออปชันด้านในของเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 มิตรคันนี้นะครับ ว่าออปชันมีอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ใหม่มากนะครับด้านในนะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งนะครับ ประตูหน้านะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ เบาะหน้านะครับ สภาพเบาะนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ถัดมานะครับ เบาะหลังนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ผมมีแค่คันเดียวนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ ถัดมาเลยนะครับออปชั่นฝั่งคนขับนะครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับ ก็จะมีตัวควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาด้วยไฟฟ้านะครับ พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ระบบปลดล็อกล็อกรถนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับขึ้นลงนะครับ แบบออโต้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเบาะนะครับ ยังเป็นเบาะนะครับ แบบธรรมดานะครับ สามารถปรับสูงต่ำด้วยการโยกนะครับ เบาะคนขับนะครับ สภาพดีนะครับ ใหม่นะครับ ไม่มีรอยนะครับ คันนี้กุญแจ2ชุดเลยนะครับ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 23,666 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ warranty ศูนย์เหลือเน้นๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ออปชั่นเยอะเหมือนกันนะครับ เน้นๆเลยนะครับ เครื่องเล่นนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องเล่นนะครับ ระบบโทรศัพท์นะครับ ระบบเชื่อมต่อแอปนะครับ ต่างๆนะครับ พร้อมกล้องหลังเลยนะครับอันนี้ ถัดมานะครับ ส่วนแอร์นะครับ ยังเป็นแอร์ปรับนะครับ แบบธรรมดานะครับ 2.4 มิตรนะครับ มีระบบบังคับนะครับ ระบบการทรงตัวของรถนะครับ การลื่นไถลนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ มาพร้อมนะครับ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับ ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ เพิ่งมีขอสินเชื่อมานะครับ มีผ่อนนะครับ เครดิต 1 เดือนนะครับ ก็จะเต็มได้นะครับ ประวัติดีนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ 2.79% นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ของเรามีทุกสถาบันการเงินนะครับ ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดดูรถกับผมนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ผมใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับ ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวนัดจะนำรถสวยๆนะครับ มารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ จองให้ไวจองให้ทันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ